สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ เบอร์เซิร์กเกอร์ แล้วนะฮะ แล้วก็วันก่อนนะครับมีการ rebalance นะเรื่องของ Dragon Set ฮะเขาบอกเขาเพิ่ม cooldown หนึ่งวิเป็น หนึ่งจุดสอง วินาทีเอาถามว่าทำไมไหนเรามาดูคุณสมบัติกันนิดนึงฮะเพราะว่าเราจะเล่นกันพอดีเนาะอ่า เจ้าตัวนี้ฮะ Dragon Set ครับ Dragon Set เนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลา Battle Rage เนี่ย หนึ่งจุดสอง วินาทีเขาจะสร้าง heat ขึ้นมา หนึ่ง หน่วยฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติช่วง Battle Rage เนี่ยเราไม่รวมไม่รวมหัวกวาง เพราะหัวกวางนี่มันจะเพิ่มเวลาไปใช่ไหมไม่รวมปลอกคอเข้าไปฮะ ช่วง Battle Rage ของเราจะมีเวลาแค่ ห้า วินาทีนะครับ มีเวลาแค่ ห้า วินาทีดูจากกระเป๋าได้นะ ห้า วินาทีเท่านั้น หมายความว่า Dragon Set นี้สามารถสร้าง heat ได้ประมาณ สี่ สี่ หน่วย อ่ะ สี่ หน่วย ประเด็นคือเรื่องของเรื่องเนี่ย เจ้า Dragon Set เนี่ยมันมา combo กับชุดเซตมังกรฮะ เซตมังกรมีอะไรบ้าง มีชุดเกราะ มีถุงมือ แล้วมีรองเท้าฮะสามชิ้น สามชิ้น ถ้าสมมติใส่ครบ สาม ชิ้นแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะดูดเลือด สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะฮะ เขาบอกว่า lifesteal เลย แล้วก็เขาบอกว่ามันเพิ่มได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงต้องมี heat ทั้งหมด สิบ หน่วย เซตนี้ต้องการ heat แค่ สิบ หน่วยเท่านั้นครับ สิบ หน่วยเท่านั้น เพราะฉะนั้นการ nerf นิดนึงเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะเนาะ เพราะว่าถ้ารวมจากรวมกับถ่านอ่ะรวมกับถ่าน ถ่านนี้นะ ถ้าสมมุติมันวางอยู่ในในช่องว่างอ่ะในช่องว่างสตาร์ทมาปุ๊บเราได้สอง heat เลยนะ ได้สอง heat ครับ ได้สอง heat วางถ่านสองก้อนสามก้อนเนี่ยพอดีนะฮะ oil lamp นี่ก็ได้สอง heat แล้ว วางของอีกไม่กี่ชิ้นประสิทธิภาพของ Dragon Set ก็ใช้ได้เต็มที่แล้วครับ ขอแค่เรามีชุดเกราะสามส่วนเท่านั้นเอง โอเค ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะเล่นนะวันเนี้ย อยากจะลองเล่นดูฮะ อ่ะไหนๆก็มีถุงมือครับ เดี๋ยว craft สักหน่อยแล้วกันเนาะ อ่าฮะ โอเค reload หนึ่งทีมีช่องมา เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ ล็อกฐานไว้ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็ อืม ยังไงดี วางไว้ตรงนี้ พอดีว่าเรายังไม่มีความเร็ว ยังไม่มีความเร็วฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน ออกไปข้างนอกก่อนครับ แล้วก็ craft ไปเลย craft ไปเลย อันนี้ล็อกไว้ เดี๋ยวไปรวมกับถุงมือ craft ไปเลยครับ แล้วไปกันต่อครับ ทำไมถึง craft ไปเลยล่ะ เพราะว่าไหนๆเราก็จะต้องใช้หนึ่งเซตอยู่แล้ว ถึงเราจะไม่ได้ Dragon Set เราก็มีไว้ไม่เสียหลายฮะ อืมฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธสามชิ้น <laughs> สามชิ้นเขาตีเลยเหรอ ฮะ ตีเลยเหรอ อ่ะ โอเค อันนี้หยิบออกมา แล้วก็เอากล้วยยังไม่ต้องก็ได้ ผมใส่ถ่านไปก่อน แล้วก็ดาบไม้ ต้องใช้ไหม ผมว่าต้องใช้ฮะ เดี๋ยวผมหยิบดาบไม้มาก่อน เก็บไว้หน่อยหนึ่งฮะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้วางไว้ท่าไหนได้บ้าง วางไว้ท่าไหนได้บ้างเนี่ย ฮะ อันนี้วางไว้ท่านี้ อันนี้วางไว้ท่านี้ ปั๊บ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  อ่ะ เดี๋ยววางไว้ท่านี้ อันเนี้ย วางไว้ท่านี้ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วไอเนี้ย เอ้า แล้วเดี๋ยวผมรวมรวมไก่นี่ก่อนรวมกับ ชุดเกราะเอ้ยรวมกับโล่นะฮะแล้วก็เอาดาบวางไว้ตรงนี้อะ ได้ไหมเนี่ยผมว่าดูแปลกๆนั่นแหละ ดูมันแปลกๆป่ะเดี๋ยวล็อกฐานไว้ด้วยครับไปกันต่อฮะ มันยังไม่ไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมไฟตรงข้ามมีหอกครับมีหอกมีกูเบิร์ดเพราะนั้นเนี่ยเขาฮิวได้นะฮิวได้ครับเดี๋ยวฮิวมาเก้าหน่วยนี้เราก็เสียเปรียบแล้วแถมยังติดพิษต่างหากดูสิ ตี ตีฮิวขึ้นมายังฮิวมาละเนี่ยเห็นไหมสูสีนะสูสีเรามีโอกาสแพ้นะครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมแพ้เฉยเลย เราติดพิษฮะ ติดพิษ waystone มาเดี๋ยวนะหยิบมาก่อนหยิบมาปุ๊บเอากล้วยมา reroll หนึ่งทีมีช่องมีฐานมีตังอยู่สองบาทด้วยเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็เอาบลูเบอรี่ออกมาฮะแล้วก็เดี๋ยวจัดของ นิดนึงนิดนึงไม่ไม่นานไม่นานเอิ่ม เอาวางไว้ยังไงดีวางไว้ท่านี้เหรอ วางไว้ท่านี้หนึ่งอ่ะวางไว้ท่านี้หนึ่งอ่าโอเคเดี๋ยวผมรวมของไปก่อนล็อกฐานไว้ฮะแล้วก็ <laughs> ไม่มีช่องไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามครับมีธนูแล้วอ่ะหุยเขารวมไว้อ่ะทีธนูแล้วโล่เรากันธนูไม่ได้นะครับกันธนูไม่ได้เพราะนั้นหวังหวังให้กันดาบเนี่ยดาบเนี่ยกันละสองทีเฮ้ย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  damage มันแรงจังวะขออีกทีนึงนี่เนี่ย มันจะแพ้อีกแล้วเหรอ อ่าฮะของออกมาปุ๊บมี power of moon มีเดี๋ยวผมหยิบเป็นสมิตี้มาแล้วกันหยิบเป็นสมิตี้มาฮะแล้วก็เอาอันนี้มาหนึ่งอันแล้วก็เอ่อ อยากได้นี้นะแต่แพงครับ reroll หนึ่งทีเอาอันนี้มา อันนี้มาปุ๊บวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็เอานี้วางตรงนี้นี่วางนี่อ่าฮะ อ่านี้วางตรงนี้นี่วางตรงนี้อ่าโอเคไปกันต่อฮะอยากได้อยู่แต่เก็บไว้ฮะบาทสองบาทก็เก็บไว้ก่อนครับฝ่ายตรงข้ามเล่นสายหมูย่างฮะมี torch Burning Torch อันนึง Burning Torch อันนึงแต่เขาตีไวนะ Burning Torch อันนี้ฮะเลือดเขามีมากกว่าเราเกือบสี่สี่ เกือบสี่สิบอะ เกือบสี่สิบหน่วยฮะแต่ damage เราแรงนะ damage เราแรงครับเรามี hero sword แล้วฮะ มี hero sword แล้วอ่าโอเคมีถ่านเดี๋ยวเอาชุดเกราะมาก่อนครับมีถ่านอีกก้อนนึงอ่ะเดี๋ยวผมเอาถ่านมา reroll หนึ่งทีมีช่องถุงมือถุงมือเดี๋ยวผมล็อกถุงมือไว้ฮะล็อกถุงมือไว้เดี๋ยวตังบาทเดียวอีกแล้ว เหลือตังบาทเดียวอีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวเอานี้ออกมาปุ๊บอันนี้ใส่เข้าไปฮะแล้วไปกันต่อครับ อย่างน้อยๆก็ครับครับเตรียมไว้นะ ครับชุดเกราะครับถุงมือเหลืออะไรเหลือรองเท้าใช่ไหมเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ว่าเราจะได้ dragon set มาใช้กับเขาบ้างนะฮะตีฝ่ายตรงข้ามมีขวานสองอันเขามีอะไร Extra Anki ฮะทำให้ Battle Rage ได้สองครั้งไอ้นี่ก็โกงนะ Battle Rage ได้สองครั้งถ้าสมมุติมันมา combo กับไอ้ dragon set อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบโหดมากเลยนะ โหดจริงๆครับเพราะว่าช่วง เฮ้ยมีแส้ออกมาฮะ ผมอยากได้อ่ะ อยากได้ฮะเดี๋ยวขายไม้กวาดก่อนขายไม้กวาดซื้อแส้มาแล้วซื้อช่องมา ซื้อช่องอันนี้ล็อกไว้ฮะแล้วก็ จัดของแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะโอเค ไปกันต่อฮะทำไมช่อง <laughs> ช่องมันขอใส่ของได้น้อยจัง <laughs> ส่องใส่ของได้น้อยนั่นเนี่ยโอเค มีโล่ยี่สิบสี่หน่วยจากฐานล้วนๆฮะฐานล้วนๆแปด สาม ยี่สิบสี่ก็ค่อนข้างดีนะ battle rate แล้วครับ เพิ่มมาเอาตีไปก่อนครับสะสมไปอย่างน้อยๆเราก็มีแส้มาใช้ฮะ แล้วถามว่าตอนนี้ผมกำลังวางแผนอะไรอยู่ เออ <laughs> วางแผนอะไรอยู่ คือผมไม่อยากจะบอกเลยถ้าสมมติมันไม่เป็นตามแผนนี้ผมอายเลยนะ อายเลยฮะ อืม เอานี้มามังกรไฟเหรอ reroll หนึ่งทีได้ waystone อีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวเอาอันนี้มาอีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็ตังหมด <laughs> ตังหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะทำไมมันได้น้อยจัง เงินทุกบาททุกสตางค์มันหายากหาเย็นขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ เอานี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ อืม ผมต้องมีช่องฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ craft ไปให้ซะซะให้หมด เราจะได้แบบว่ามันเร่งความเร็วช่วง battle rate ไปเลยฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ stamina เราพอปะ <laughs> stamina เราพอไหมเนี่ย เออ เหมือนจะไม่พอ เหมือนจะไม่พอ เราก็แบบได้ใจเกินไปหน่อยหรือเปล่า เออ อาจจะใช่ฮะ ใช่แน่ๆ battle rate หมดแล้วครับ battle rate หมดแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้าม damage เราได้ damage ช่วงแรกนะ เราได้ เราได้ damage ช่วงแรกครับ เหมือนจะได้ใจเกินไปหน่อย <laughs> โอเค ได้ hero sword มาครับ แล้วก็เอาอันนี้มา เออ แล้วก็ อืม reroll หนึ่งที เอาหมอนข้างมาก่อน แล้วก็เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอัน reroll อีกหนึ่งที มีอะไรอีก น่าสนใจ reroll อีกหนึ่งที มีอันนี้อีกอันหนึ่ง ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกบลูเบอรี่ไว้ไหม ไม่รู้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกครั้งเลยแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ จะไหวไหมเนี่ยเรา ถามว่าจะเล่นอะไร เอ๊ะ เผื่อ เผื่อมีคนคิดออกนะ เอ๊ะ ผมจะเล่นอะไรนะ แต่มันก็ต้องรอลุ้นลุ้น wave ที่สิบอีกครับ ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาไหมนะ เดี๋ยวกลัวแบบว่าผิดแผนไง ผิดแผนปุ๊บผมอายเลยนะ ผิดแผนปุ๊บผมอายเลยนะฮะ ต้องเสียเวลาจัดของใหม่เยอะเลย waystone อีกก้อนหนึ่งผมว่าพอแล้วมั้ง <laughs> พอแล้วฮะ พอแล้ว อันนี้วางไว้ตรง มันวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย อ่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันฮะ แล้วก็เอาถ่านไปไว้ตรงนี้ก้อนหนึ่ง เพราะว่าผมต้องการถ่านครับ reroll หนึ่งทีมีอันนี้อีกอันหนึ่ง อืม คือ <laughs> มันไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนแล้วครับ อันนี้ไม่เอาแล้ว เฮ้ย รองเท้าอยู่นี่ อุ้ย เกือบมองข้าม reroll หนึ่งทีมีอะไรให้ใช้ไหม reroll อีกหนึ่งที อืม เอ้ย สับปะรดต้องใช้ฮะ สับปะรดต้องใช้ ล็อกนี้ไว้ไปกันต่อฮะ ช่องก็ไม่มีซื้อของอะไรเยอะแยะ ใช่ไหม ฝ่ายตรงข้ามครับ เล่นกระทะฮะ เล่นกระทะเลือดเขาหายไปครึ่งนึงแล้ว แต่เขามี Phoenix ฮะ เราปิดเกมได้หนึ่งรอบ โอเค เขาเปิดอมตะแล้ว เปิดอมตะเรารีบตี รีบตี รีบตี เขาเกิดใหม่อีกรอบแล้ว เกิดใหม่อีกรอบ เรารีบตี อือหือ ไม่ไหวฮะ เขาเกิดใหม่สองรอบก็หนักเกิน โอเค สรุปแล้วเราไม่ได้ของนะ ไม่ได้ของฮะ ก็เลยแบบ อืม น่าเสียดาย น่าเสียดาย เอานี้วางตรงนี้ นี้วางนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้มันจุดจุดกันไปตรงนี้ฮะ แล้วก็เอา เอาอะไรดี จะ Moon Shield ก็ได้นะ Moon Shield เราสามารถฮิวเลือดได้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ super special <laughs> เอา Moon Shield มาแล้วกัน เออ เหมือนจะได้ใช้งานฮะ แล้วก็สับปะรดมา เอาอันนี้มา แล้วก็อันนี้สามบาทเหรอ อืม ไม่มีที่วางจนได้ ไม่มีที่วางจนได้ฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวนี้ค่อยวาง เดี๋ยวหาช่องก่อน ไฟตรงข้ามมีดาบใหญ่ฮะ ดาบใหญ่ เพราะฉะนั้น keyword ของเขาก็คือมีอะไร มี empower ฮะสะโอ้โหไม่สตาร์ทมาก็สามหน่วยแล้วฮะ สตาร์ทมาก็สามหน่วยแล้ว สี่หน่วยแล้ว สี่หน่วยแล้ว เรารีบตี รีบตี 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 ขออีกทีนึง อืม ก็ อืม เดี๋ยว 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 อืม ตี ก็ตี ตี นิดนึง <laughs> ของเราดีนะ มัน มันฮิวขึ้นมา แต่ก็สู้ไม่ได้ เขาเปิดมาตะซะก่อนนะ อืม นั่น เอา เอาอันนี้มา เอาอันนี้มาปั๊บ วางไว้ตรงนี้ ได้เกราะ อืม ได้เกราะ ก็ยังดี ก็ยังดีฮะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาวางไว้ อืม เอาไงดี อันนี้วางแถวๆนี้ก่อน อันนี้วางตรงนี้ รองเท้าวางตรงนี้ ตามจริงรองเท้าไม่จำเป็นต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ อืม อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บ อ่า เดี๋ยวเราต้องรวมของแล้ว บลูเบอรี่เรายังไม่ใช้ฮะ เดี๋ยวเรารวมของไฟก่อน แล้วก็อันนี้วางไว้แถวๆนี้ก่อนฮะ เราจำเป็นต้องใช้ช่องครับ รีโหลดหนึ่งที ขออีกทีนึง ช่องอยู่ตรงนี้ฮะ ช่องอยู่ตรงนี้หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย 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 เออ โอเค ไปกันต่อฮะ น่าเสียดาย น่าเสียดาย อยากได้อยู่นะ ไอตราเจ้าดักกอน ดักกอนนะ <laughs> ชื่ออะไรนะ <laughs> ตี เราเปิดแบทเทิลเลท เขาเสียไปแล้วครึ่งนึง เขาเสียไปแล้วครึ่งนึง ขออีก เฮ้ย พวกก็ฮิว เราก็ฮิวฮะ เราก็ฮิว ตี หูย เกือบแพ้ เสียวแวบ เสียวแวบ อืม เอารวมมาแล้วครับ ปุ๊บ ได้แส้ไฟฮะ แล้วก็เอาช่องมา ช่องมาปุ๊บ เอาอันนี้ออกมา ล็อกอันนี้ไว้แล้ว จัดของกันใหม่ฮะ อืม จัดนานเลยคราวนี้ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราต้องหาช่องเยอะมากๆครับ ไปกันต่อฮะ ไม่มีช่องแต่ทีนี้เราเล่นสายไฟได้แน่ๆ เอ้ย ลืมเอาสับปะรดขึ้นมา มันไม่มีช่องวางสับปะรดฮะ อันนี้น่าเสียดายอยู่นะ เราเหลือหัวใจดวงเดียวใช่ไหม คุ้นๆ คุ้นๆฮะ ตี อ่ะ ตีเข้าไปก่อน ตีเข้าไป <laughs> ให้ได้เฉย อ่ะ ไม่รู้จะชนะหรือแพ้ฮะ เดี๋ยวเอาสับปะรดมาอีก เอานี้มาครับ แล้วก็ อืม เร่งอะไรดี มันเร่งสับปะรดดีกว่าฮะ เร่งสับปะรด เออ เร่งสับปะรด แล้วนี้วางตรงนี้ถูกแล้วฮะ แล้วก็ อืม เอาไงดี อยากได้ช่องฮะ ปลดล็อกอันนี้ รีโหลดหนึ่งที ขออีกที ได้ช่องมาอีกช่องแล้วครับ ได้ช่องมีอีกช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอันนี้วางตรงนี้ นี่วางนี่ นี่วางนี่ อ่า นี่ได้อยู่ครับ เอากล้วยวางตรงนี้ นี่วางนี่ เอาชีสวางตรงนี้ เอา เอากล้วยอีกลูกวางตรงนี้ <laughs> ได้ไหม ผมว่าได้นะ เรามีสับปะรดแล้วครับ สองลูก แล้วก็ฮีท เอาฮีทเหรอ เอานี่ขึ้น อืม ตามจริงตรงนี้มัน มัน วางได้ตรงไหนบ้าง วางได้ตรงไหนบ้าง เต็มที่แล้วฮะ ตรงนี้ได้เกราะเดียว ได้เกราะเดียวครับ ไปกันต่อฮะ ผมอยากลองเล่นสายเนี้ย ถ้าสมมุติมันได้ Dragon Set มานี่มันจะ work มากเลยนะครับ มันจะได้ค่า ค่าดูดเลือดไง มันจะได้ดูดเลือดฮะ ดาบ Burning Blade Burning Blade เอามาเพิ่ม damage ให้กับไอ้เจ้าแส้ไฟของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้นะครับ ต่างคนต่างฮิวแล้วฮะ ต่างคนต่างฮิวเราตี รีบตี ห้าสิบแล้วครับ ตี เรียบร้อย ได้อยู่นะ ได้อยู่ฮะ แล้วก็เอา reload หนึ่งทีมีช่องครับ เดี๋ยวเอาช่องมาเยอะๆเลย เพราะว่าเราต้องการใช้ช่อง จะว่าไปเราใช้ช่องเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ใช่ปะ ใช่ เยอะมากฮะ เยอะมาก เอานี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ รองเท้าวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอา เอาไฟวางไว้แถวนี้ บลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ อืม ถ่าน ถ่านผมเอาไว้ จะว่าไงดี เอาใส่อาวุธไว้ดีกว่ามั้ง อ่ะ มันจะได้ฮีทด้วยฮะ จะได้ฮีทด้วย แล้วก็ดีไหม เอาใส่ชุดเกราะ ชุดเกราะได้สิบห้า สิบห้า สี่สิบห้าหน่วยเลยนะ แล้วก็เอานี้มาครับ แล้วก็ไป ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายสัตว์สายหนามนะ แล้วก็มีพลั่วสองอันครับ พลั่วสองอัน แต่โล่เขาเราตีแตกไปแล้วฮะ ตีแตกไปแล้วเราตี ตีเรามีหนามเหลือเฟือฮะ หนามเหลือเฟือมีฮีทด้วย โอ้โห สบายแฮ สบายแฮฮะ เอานี้มาครับ reload หนึ่งทีมีอันนี้ด้วย อ่ะ หยิบมาวาง แล้วก็ reload หนึ่งทีมีสับปะรดอีกลูก <laughs> ตอนนี้บ้าสับปะรดไปแล้วฮะ ผมนี่บ้าสับปะรดไปแล้ว แล้วก็เอานี้วาง แล้วถ่านผมก็ไม่มีแล้วฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่น อุ้ย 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 น่าสูสีอะ สูสี สูสี ฝ่ายตรงข้ามดูดเลือดฮะ ฝ่ายตรงข้ามดูดเลือด แต่ของเราเนี่ย เน้น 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 เฮ้ย stamina เราพอเฉย พอฮะ รีบตี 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 เร่ง โอ้โห เสียวแอบ ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับ เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอัน อืม อันนี้วางท่าไหนดี ท่านี้วางได้ครับ อันนี้วางตรงนี้ได้ เออ เราจะได้แบบมาวางวางไว้ใกล้ๆกันครับ ใกล้มือใกล้เท้าฮะ แล้วก็เอาสับปะรดอีกลูกไหม อืม เอา เดี๋ยวเราใช้พอไหมเมื่อกี้ พอละมั้ง สองลูกผมคิดว่าพอแล้วฮะ reload หนึ่งที เอาอันนี้วางได้ไหม วางได้อีกไหม วาง วางได้ วางได้ ปุ๊บ แล้วก็เอานี้วางตรงนี้ นี้วางนี่ อ่า ได้อยู่ฮะ อันนี้แอบแอบไว้เลย แอบแอบไว้ถุงมือพอแล้วฮะ ไม่ต้องใช้แล้ว ตะเกียงวางได้สองอัน แล้วก็ติ๊กตอก ติ๊กตอก reload หนึ่งทีฮะ เอานี้มาวาง โห เต็มแล้วครับ reload อีกหนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อฮะ ไฟ หุยหุยหุย ไฟตรงข้ามเราติดพิษไม่ได้นะ ติดพิษไม่ได้ <laughs> ติดพิษไม่ได้แล้ว เราล่อไปสามสิบกว่าแล้วอะ สามสิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า เรารีบตี รีบตี รีบตีเลย รีบตีเลย เดี๋ยวเขาคว้างขวดมา อื้อหือ <laughs> เราต้องปิดเกมให้ได้ก่อนเขานะฮะ ดู <laughs> สตาร์ทมาเมื่อกี้ก็สามสิบหน่วยเข้าไปแล้วอะลองดูพิษนะ พิษ อืม เนี่ยช่วงแรก ปั๊บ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  เนี่ย อันนี้คือช่วงเตรียมตัว เตรียมตัว damage เดียว ปึ๊บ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  นี่ ครบหมดจบขบวนความล่อไปแล้วสามสิบเอ็ดหน่วยขนาดแบบ ไม่อยากติดพิษเลยอ่ะ อืม จริง ดีนะเราได้หัวใจเพิ่มขึ้นมาฮะ เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้วางตรงไหนได้บ้าง ติ๊กตอก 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 ไม่ได้แล้วฮะ ไม่ได้แล้ว เอานี้มา เอามาเพิ่มเลือดครับ reload หนึ่งที อืม ขออีกทีสิ มีอะไร อันนี้เหรอ อันนี้เอาล็อกไว้เล่นๆขำๆครับ ไปกันต่อฮะ ผมคิดว่าได้แล้วนะ เรา เราน่าจะได้แล้วฮะ ได้แล้ว ตีไฟตรงข้ามเป็นสายมังกรเหรอ เอ๊ะ เขาเล่นยังไงของเขา เขามี มีพิษอะ เอามีหนามมา มีหนาม มีมังกร ตี น่าจะชนะสบายๆนะ สบายๆฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปทางเดียวกันเนาะ อืม อ่ะ ปลอกคอใส่อีกอันหนึ่งฮะ เอานี้วางไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ไว้ทำไมไม่รู้ครับ รีโหลดหนึ่งที ขอหมวก ล็อกหมวกไว้ ล็อกหมวกไว้ ถ้าขายลูกไฟได้ไหม กี่บาทเนี่ย สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า แล้วขาย ไม่มีอะไรน่าขายครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้แส้ไฟเราใช้ stamina เท่าไหร่เนี่ย เออ ศูนย์จุดเก้า ตัวนี้ใช้ ศูนย์จุดหก ก็ถือว่ามันสูสีนะ เอาเราต้องเร่งครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบ ฮะ อย่างน้อยๆเราก็มีชีทใช้ฮะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ ฮิว ต่างคนต่างฮิวขึ้นมาแล้วครับ ตี ตีเข้าไป ตอนนี้ damage ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะอีกแล้ว เคาะ อื้อหือ โอ้ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะสองที <laughs> แล้วธนูเขาก็เยอะ เออ เราก็ อืม เอาจริงๆสายเนี้ย คือผมพยายามเล่นมาหลายวันแล้วนะฮะ หลายวันแล้วล่ะ นี่ดีนะมีเกมอื่นมาขั้น คือถ้าสมมุติได้ Dragon Set สายนี้จะเป็นสายที่โหดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเร่งความเร็วด้วย เรามี heat ด้วย แล้วเราสามารถที่จะ อะไรอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดได้ไหม ไม่ได้ เราสามารถที่จะดูดเลือดได้ด้วยนะฮะ มันก็ดีนะ เรามีหนามพร้อมด้วย มี heat ด้วย มีการเร่งความเร็ว แต่เราเสียตรงไหนเนี่ย <laughs> เสียที่เขามีอมตะนี่แหละ เขามีอมตะสองครั้ง แล้วผมก็ไม่ได้สนใจจะซื้อนะ ไม่ใช่อะไรมัน เนี่ยผมซื้อของครบแล้วนะ ผมว่ามันไม่ ไม่มีตังค์เหลือ <laughs> ข้ออ้างเปล่าเนี่ย ข้ออ้าง เออ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ